สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ผมเก็บมาได้ตั้งนานแล้วครับแต่ไม่มีเวลาล้างครับท่านมันก็เห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับนี่ครับ แม้แต่รอบเดียวยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับเห็นรอยดำปีชัดเจนครับดูสิครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตัวที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมนะครับว่า ยู เอ็น ซี นี่แพงอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะที่ผลิตน้อยที่สุดนั่นแหละครับราคาจะพุ่งถึงหลักล้านไปเลยครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญเหรียญนี้แล้วกันครับท่าน เป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่สองสีตัวติดนะครับนี่ครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านนี่ครับสวยงามมากครับ ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ดูสิครับนี่สวยงามไหม แต่เสียอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่านั่นนะครับท่านเห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่นะเป็นจุดเป็นจุดไปเลยครับบางครั้งที่ ก็เห็นยาวเฟ้ยไปเลยครับเห็นไหมเนี่ยที่ตามขอบเหลี่ยมนี่ครับขอบมุม นี่ครับ ที่ปากกาผมจิ้มจิ้มไปอยู่นี้นะครับ <coughs> ขอตัวขอไปครับเจ็บคอครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านเนี่ยดูดิครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับท่านถ้าล้าง ทำการล้างทำความสะอาดเรามันจะเห็นชัดเจนมากกว่านี้ครับแต่ตอนนี้ไม่ เห็นชัดเจนเท่าไหร่ครับท่านเพราะว่า ยังมีสิ่ง สกปรก เกาะติดไปหมดเลยครับท่านมันก็เลยเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเป็นลักษณะภาพแบบนี้นะครับ มาดูกรอบเฟืองดีกว่าครับกรอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญนี้ครับท่านโอ้โหครับ เห็นชัดเจนนะครับเนี่ย ก็มีรอยบุหรี่ตามขอบเหลี่ยมเยอะไปหมดครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยไม่มีครับท่านแบบนี้ก็โอเคครับเก็บได้สบายๆเลยครับท่านแบบนี้ครับ อนาคตข้างหน้าไม่ธรรมดานะครับทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ย สำหรับปีพศนี้นะครับ จริงอยู่อาจจะผลิตเยอะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้ พระเศียรเล็กแทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับเนี่ยมีแต่พระเศียรใหญ่แล้วก็เหรียญของรอสิบเท่านั้นเองครับที่ผลิตออกมาเยอะมากเลยแต่เหรียญของรอเก้าเลิกผลิตตั้งแต่ปีหกสิบแล้วครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวที่ขึ้นอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้สำคัญเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน สองห้าสี่แปดนะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสี่แปดเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอีกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับเยอะมากเลยนะครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเลยนะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นก็อยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทครับท่าน หกสิบบาทนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ปีสองห้าสี่แปดนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับเนาะเนาะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง นะครับ